ช่วงนี้มีใครไม่ชอบเราหรือว่าเอาเราไปนินทาบ้างไหมคะ ใครเปิดมาเจอคลิปนี้งั้นแสดงว่า energy หรือพลังงานเนี้ยมันตรงกับคุณนะคะ ไม่ชอบเรื่องผ่านได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะทำให้อีกนะคะ คนที่เขาไม่ชอบคุณเกลียดคุณอิจฉาคุณหรือว่าหมั่นไส้คุณอย่างเงี้ย หรือแบบเอาคุณไปนินทาเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณในช่วงนี้ General Reading นะคะ ไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ เป็น random นะคะ ใช้วิจารณญาณนิดนึงเนาะในการรับฟัง ช่วงนี้ชีวิตดีขึ้นเนาะ ไปทำอะไรมามูเตลูหรือเปล่า หรือว่าช่วงนี้กำลังปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่หรอ ก็ดีนะ จะได้ดูฉลาดมากขึ้น ช่วงนี้ดูแลคนที่บ้านหรอ ทำไม ดูเศร้าๆ ดูไม่มี energy ดูแบบ drop ๆ ดูแบบไม่มี ความสุขยังไงไม่รู้ หายไวๆนะ ชอบดูดวงเหรอ ทำไม เห็นสนใจศาสตร์พยากรณ์อะไรเงี้ย หรือว่า ดูไพ่บ่อยอย่างเงี้ยเหรอ เป็นหมอดูหรือเปล่า มาดูให้หน่อยสิ นับถือ พญานาคเหรอ เอ่อ มูเตลูพระราหูเหรอ สายบุญเหรอ อนุโมทนานะ ช่วงนี้ ทำอะไรแบบ ดูมีความสุขเนาะ อยากเห็นชีวิตเศร้าจัง ไม่รู้ว่าจะได้เห็นอีกเปล่า ชีวิตก็ดูโอเคดีนี่ ทำไม ทำตัวเหมือนแบบ เหมือนมีปัญหาตลอดเลย กำลังคิดที่จะทำอะไรอยู่หรอ คิดดีๆนะ ระวังจะตกเหว ความรักช่วงนี้ ดูโอเคขึ้นเนาะ ระวัง แฟนเธอจะมีกิ๊กหรือว่าแอบไปคุยกับชู้นะ ช่วงนี้ทานมังสวิรัติหรอ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพหรอ ช่วงนี้ อธิษฐานจิตอะไรหรอ อยากรู้อะ ดูเป็นคนซื่อๆใสๆแต่จริงๆ ก็ มารตัวหนึ่ง ร้ายไม่เบานะ เดี๋ยวนี้ตัดขาดจากโลกภายนอกแล้วหรอ ไม่คุยกับคนนั้นคนนี้ไปทั่วแล้วหรอ ทำไมดูไม่สนิทสนมกับคนนั้นคนนี้ล่ะ ทำไมดูแปลกๆไป เกิดอะไรขึ้นหรอ ทะเลาะกันหรือเปล่า ช่วงนี้เดินทางเก่งจังเลย มีเงินเยอะหรอ หรือว่าไปกู้เงินมา หรือว่า มีเงินเก็บแล้วไปเที่ยว อิจฉาจัง อยากไปเที่ยวด้วย ช่วงนี้พึ่งใบบุญเสี่ยงทายหรอ ช่วงนี้ตรวจหวยหรอ ช่วงนี้ ดูแบบจริงจังในเรื่องแบบการหาเงิน จริงจังในเรื่องการเสี่ยงโชคจังเลย หรือช่วงนี้ถูกหวยบ่อยปะ อยาก อยากมีเคล็ดลับ อยากมีความปัง อยากเสริมอะไรพวกนี้บ้างจัง แนะนำหน่อยสิ ภายนอกก็ดูดีนะ ทำไมข้างในดูอันตรายจังเลยอะ นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรอ เขาจะคุ้มครองจริงๆเปล่า ยังไม่รู้เลย จะไปนับถืออะไร หยุดเลิกคิดเถอะ อะไรที่มันเป็นไปได้อะ มันอาจจะไม่ได้ตรง หรือมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เธอคิดก็ได้มั้ง ช่วงนี้ดูเย็นชาจังเลยอะ ไม่เห็นคุยเลย เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่สบายหรอ ฉันรู้ฉันเห็นหมดแหละ ฉันรู้ความลับเธอ ฉันรู้หมด ฉันไม่พูด อยู่ที่ว่าฉันจะปริปากพูดเมื่อไหร่แค่นั้นเอง ดูสวยเกินหน้าเกินตาจังเลยอะ ดูเป็นคนมีความรู้จังเลยเนาะ ดูเป็นคนเก่งจังเลยเนาะ สอนบ้างสิ อิจฉาจังเลยอะ ผมรูปร่าง สีผิว ทำไมก็ไม่รู้เนาะ นางไปทำอะไรก็ไม่รู้เนาะ สวยไปหมดเลย มีตัวเลขให้ให้เสี่ยงโชคบ้างปะ เห็นชอบฝันชอบทำนายชอบดูดวงชอบนั่นชอบนี่ ได้ข่าวว่าจะแต่งงานหรอยินดีด้วยนะ คบกันนานๆนะ เลิกกันเมื่อไหร่เดี๋ยวจะสมน้ำหน้าให้ ทะเลาะกับคนในครอบครัวหรอ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็กลับมาดีกัน ปัญหาทุกปัญหาก็มีทางแก้เสมอ รักกันจังเลยเนาะ น่าอิจฉา อยากทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนจังเลย แต่ทำไม่ได้หรอก น่าจะเป็นความสัมพันธ์ทางไกลอะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเหรอ ทำไมมีแต่คนรักคนเอ็นดูคนเมตตา ฉันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอก ดูเป็นคนเซ็กแอปเพียวสูงจังเลยอ่ะ ทำไมมีแต่ผู้ชายแบบมาคุยกับเธอ ทำไมมีแต่คนอยากรู้จักเธอ ทำไมมีแต่คนเข้าหาเธอ ทำไมไม่มีใครเข้าหาฉันบ้าง อิจฉา ฉันแอบส่องแอบมองเธออยู่ตลอดเวลานะ ฉันรู้ว่าเธอก็รู้แหละว่าฉันส่อง จะไม่ส่องก็ไม่ได้เพราะชีวิตเธอมันน่าส่องดี ประมาณนี้ค่ะ